Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the club.
เลี้ยงแม่ไหมล่ะ
ไม่เลี้ยงครับไม่มีตังค์เลี้ยงครับ
เลี้ยงแม่สิ หมีกินไม่จุก
จะหลุดกับคนอย่างนี้นี่
โอเคได้ครับ
มาสายนะครับเนี่ย
ฮะ
หมายถึงหมายถึงผมว่าโทษทีครับ เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลย เดี๋ยวพอดีว่าผมจะสนับสนุนเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็คือเดี๋ยวผมจะเรื่องแรกเลยเปิดใช้งานเก้าอี้ทั้งห้าตัว เงื่อนไข ติดต่อหลังไมค์ หลังไมค์ในที่นี้หมายถึงหลังจบการประชุมนะครับ หรืออยากให้พูดเลย
โอ้โอ้รถมัน
อยากให้พูดเลยไหมมันค่อนข้างยาวนิดนึง ถ้าเกิดอยากให้พูดเลยชี้นิ้วขึ้นหน่อยครับผมรู้อยู่แล้วประชุมนี้ไม่มีใครตอบหรอกชี้นิ้วขึ้นหน่อยครับ อ่ะโอเค เก้าอี้คุณสมบัตินะครับผมแข็งฉลาด เก่งแล้วก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แค่นั้นเองครับคุณสมบัติ ส่วนภาระที่ต้องแบกรับเนี่ยเรื่องเดียวเลยครับอยู่ให้ไหว เพราะถ้าเกิดว่าคุณขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นผลเสียกับคุณเอง คุณจะถูกตาหน้าว่าไม่แข็งพอไม่คู่ควรแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้ คุณก็จะได้สิทธิประโยชน์มากมายดังนี้เดี๋ยวผมให้คนอื่นอธิบายบ้างแล้วกันไอ้โก กูไม่ไหวแล้วน้ำลายบูดแล้ว
โอเคครับนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูพูดเอง โกไหวไหมอ่ะจัดไปโก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังไม่มีบ้านเลยเฮ้ย
ผมว่าผมไม่น่าไหวนะผม อ๋อนะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะมึงพูดเลยพูดเลยโกอ่ะพูดเล่นพูดเล่นนะ
ลองลองลองนั่งเก้าอี้ก่อน ไปเลยนะผมโทรศัพท์ดังวันนี้ครับนะ
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกันนะ คุณจะได้การ์ดฟรีห้าใบ ต่อเดือนต่อเดือนนะครับคือคุณใช้ไปแล้ว ถ้าสมมุติคุณใช้ไปห้าใบเดือนต่อไปก็รีใหม่คุณก็จะมีห้าใบเหมือนเดิมทบเป็นเดือนเดือนไปคุณสมบัติของการ์ดใบแรกก็คือ Reaper Reaper ในที่นี้คือใช้เพื่อสำหรับคนที่คุณเกลียดหน้าจริงๆ มูลค่าความเสียหายยี่สิบห้าล้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยปฏิเสธไม่ได้ ใบที่สองคือ Protect Protect ในที่นี้คือถ้าเกิดว่าสมมุติคุณเหนื่อย คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตอบรับเขาคุณใช้การ์ด Protect ปัดได้ทุกกรณีเลย แล้วแต่คุณจะวางเกม ใบที่สามคือ Ignore Ignore นี้คือ สภาส่วนกลางจะไม่สนใจการกระทำของพวกคุณมูลค่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้แค่ห้าล้านเท่านั้น โอ้ยน้ำลายบูดหายใจไม่ทัน ห้าล้านเท่านั้นนะครับคือคุณจะทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ควบคุมมูลค่าอยู่ที่ห้าล้าน ส่วนใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายเลยก็คือ What Coin Two Year What Coin Two Year ในที่นี้ก็คือในระหว่าง story เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอา What Coin มาเสียค่าบริการให้กับสภาเลยเดินออกมาหยิบบูรับส่งหรือทุกๆอย่างไม่จำเป็นต้องเสีย ใช้แล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับภายในเดือนเดียว ส่วนโปรโมชั่นกล่องดำก็ราคาถูกลง Painkiller ในอนาคตถูกลงแน่นอน และมันมีชั่วโมงโดมฟรีด้วยใช่ไหมเมโล
ถูกต้องค่ะสำหรับเก้าอี้จะได้ชั่วโมงฟรีสองรอบฟรีก็คือแปดชั่วโมงต่อเดือนครับ
อ่าแปดชั่วโมงต่อเดือนนี่เยอะนะครับเยอะนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดการใช้งานโดมเนี่ย คุณเอา pain point หนึ่ง pain point มาแลกได้แค่สองชั่วโมง เพราะฉะนั้นเก้าอี้สำคัญมากจริงๆส่วนระบบการ์ดอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าสภาตอนนี้กำลังปรับปรุง ปรับปรุงเพราะฉะนั้นเขาอาจจะรู้พอๆกับพวกคุณในบางคน แล้วแต่ว่าเขาจะขวนขวายแล้วกันการ์ดทุกใบจะถูกเปิดใช้งานหลังจาก โดมเข้าแล้วก็คือหลังจากวันที่วันที่เท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจนะของที่นี่ เพราะฉะนั้นโดมเข้าแล้วแพ็กการ์ดก็จะถูกนำมาขายในนั้นก็จะมีการ์ดต่างๆ Copycat การ์ดคาร์ลอนการ์ดนู่นการ์ดนี่ศึกษาเอง นะครับหรือถ้าเกิดว่าสงสัยก็ติดต่อส่วนกลางได้เลย เงื่อนไขการใช้การ์ดเนี่ยมันจะมีการ์ดบางใบที่สามารถหักล้างกันได้เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดี คือคุณต้องใช้ สมองมากกว่าใช้เงิน คุณอาจจะใช้การ์ดเป็นสิบใบแล้วถูกใบเดียวปัดทิ้งเลยก็ได้ โปรดระวังไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่อง อัปเดตเลยอัปเดต ช่วงเดือนนี้นะครับผม เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรบ้างนะไม่รู้กูลืมอีกแล้ว เดี๋ยวโปรโมชั่นให้มึงพูดแล้วกันอะ โทษทีครับลืม
ได้ค่ะ
เอ๊ะเหมือนกูลืมอะไรบางอย่างกับเก้าอี้แป๊บนึงนะกูนึกก่อน
ก็คือ ก็คือในเบื้องต้นนะคะในเดือนพฤษภานี้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นในการยื่นใบพัดตั้งแต่หนึ่งล้านถึงห้าล้านนะคะในเดือนนี้เราจะยื่นฟรี โดยที่เราจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการยื่นแล้วก็จะไม่เสียวัตคอยในการยื่นด้วย แล้วก็ สำหรับแก๊งที่สามารถทำความเสียหายได้หรือว่าสามารถอุ้มอีกฝั่งหนึ่งเข้าตู้ได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ Killer Coin สองเท่า
เออสี่สิบเอ็ดคน
ก็คือเป็นกล่องสุ่มนี้แหละค่ะ จำนวนสองเท่าปกติเราจะได้เอ่อหนึ่งกล่องเราก็จะได้เป็นสองกล่องตลอดเดือน และอีกอย่างหนึ่งคือ ในเดือนนี้นะคะเราจะเปิดขายเป็น Fuel Card และ WhatCoin to Year Fuel Card เราจะเปิดขายจำนวนทั้งหมดสองใบ ใบละหนึ่งล้านนะคะในเดือนนี้แล้วก็เป็น WhatCoin to Year ใบละหนึ่งล้านเหมือนกันให้สิทธิ์หนึ่งใบปกติแล้ว WhatCoin to Year ค่ะเราจะให้ใช้งานได้เฉพาะแก๊งที่มีบ้านเท่านั้นแต่ ในรอบนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษก็คือทุกๆแก๊งสามารถเปิดใช้งาน WhatCoin to Year ได้ใน WhatCoin to Year ค่ะเราจะสามารถใช้บริการอะไรก็ได้จากสภา โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่าย WhatCoin เลย อ่าจะไม่เสียค่าใช้จ่าย WhatCoin เลยยกเว้นบริการ ลี้ภัยในโดมและที่นี่มีแล้วยังนะ อ่าโอเค นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้มีใครสงสัยเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้
สอบถามได้เลยนะครับอยากใครไม่เข้าใจอยากให้อยากให้ถามนะ จะได้เข้าใจพร้อมกันทีเดียวเลย จะได้ไม่เหนื่อยสภาด้วยเพราะว่า สภาก็บางคนก็ยัง ไม่ไม่ไม่ทราบอย่างทั่วถึงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวข้อสงสัยไว้ทีหลังแล้วกันครับเดี๋ยวมาพูดถึง สิทธิประโยชน์ที่ท่านได้ต่อเนื่องแล้วกันก็คือเก้าอี้ห้าตัวเท่านั้น สล็อตพิเศษเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ด เอาถ้าคิดจะพูดเลยว่าลืมอีกแล้วโทษทีครับเรื่องเยอะไปหน่อย อ๋ออีกเรื่องนึงนะครับโทษทีผมลืมการ์ดใบสำคัญไปนิดนึง การ์ดใบที่ห้าของเก้าอี้นะครับคือ Commander Commander ในที่นี้หมายถึงว่าเก้าอี้ทั้งหมด ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปตีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยแก๊งไหนที่แบบมันปัดกันแบบเขามาคุยกับพวกคุณขอความช่วยเหลือพวกคุณว่าแบบพี่แม่งปัดผมตลอดเลยเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้เคลียร์เลย ผมแม่งอยากจะงัดแม่งมากๆอะไรเงี้ยคุณสามารถใช้ยกตัวอย่างเช่นแก๊งแก๊งน้องคนนี้ มีปัญหาแล้วเรียวเซนกับขวานซิ่งเป็นเก้าอี้ แก๊งน้องคนเนี้ยอยากจะตีแก๊งชมพูมากๆแต่ว่าชมพูปัดตลอดเลยคุณก็สามารถใช้ Commander เพื่อให้เขาซัดกันได้แต่เงื่อนไขก็คือเก้าอี้สองตัว ต้องใช้พร้อมกันเปิดใช้งานพร้อมกัน นี่คือการ์ดคำสั่ง และปฏิเสธไม่ได้มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ห้าล้านเท่านั้นชิวๆเนาะชิคๆ มีใครสนใจเก้าอี้ไหมครับ กรุณายกยกนิ้วขึ้นหน่อยครับ
เรือเซน เรือเซนครับ
มีไม่ไม่ไม่มีบ้านสนใจได้ไหมครับนะ
อ่า อ่าไม่มีบ้านถ้าเกิดว่าเฟี้ยวพอก็เอาได้ครับ
อุ้ย
แต่คนไม่มีบ้านเนี่ยโอ้โหคุณสมบัติก็ขาดขาดเกินเกินคุณก็จะเป็นเก้าอี้ที่ขาดคุณสมบัติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเฟี้ยวพอก็แล้วแต่
ว่ากูว่าหูเพื่อนเหม็นเลยตอนเนี้ยกูว่า
อ่าโอเคแล้วก็ข้อแนะนำนะครับทันทีที่ที่นี่เปิดการใช้งานการ์ดเต็มรูปแบบกรุณา
เที่ยงคืน
ซื้อเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันสุ่มเป็นการ์ด การ์ดในที่เนี่ยมันจะมีทั้งการ์ดที่สามารถทำความเสียหายแล้วก็การ์ดที่ช่วยเหลือทุกคนได้เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามมัน บางทีคุณอาจจะแบบ จนปัญญาหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วส่วนกลางก็เอ้ย คุณไปก่อเรื่องมาคุณอาจจะอยากหลีกเลี่ยงแต่ว่าเราก็ช่วยไม่ได้กรุณาใช้การ์ด ทดแทนส่วนที่ขาดหายไปแล้วกันเดี๋ยวเรื่องเก้าอี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ เงื่อนไขในวันที่สิบแล้วกันให้พวกคุณเตรียมความพร้อมก่อนถ้าเกิดว่าพวกคุณอยากได้ และโปรโมชั่นทั้งหมดจะเริ่มขึ้นหลังจากประเทศ ให้มี ให้มี story ได้แล้วนะครับ เรายังไม่ให้เล่นกันตอนนี้เพราะเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวโดนด่าอีก มีใครสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ อ่าถ้ามีก็เดี๋ยวมาถามกันเองแล้วกันแต่ส่วนเรื่องโดมเนี่ยอยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่าโดม มันจะเป็นส่วนฟื้นฟูและก็พัฒนาแก๊งพวกคุณได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแก๊งไหนที่ได้รับการใช้งานโดม ตามเงื่อนไขแล้วกรุณามากันให้ครบ ขอร้องว่ามากันให้ครบนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณมาครึ่งๆกลางๆเนี่ยคุณจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆแต่ถ้ามากันครบคุณฟื้นเร็วแน่ แล้วก็ในส่วนของที่นี่เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง ปล่อยแผนการเล่นเรื่อยๆที่วัดน้ำเงิน ทันทีที่มันไม่มีข้อผิดพลาดใดๆแล้ว ผมจะจัดการที่นี่เลยทันทีเพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าใจด้วยว่า ต่อจากนี้ข้อกำหนดหรือแผนการเล่นต่างๆจะถูกเปลี่ยนไปตามเมืองอีกเมืองหนึ่ง เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของพวกคุณน่ะ ก็อยากจะให้เข้าใจด้วยว่าบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดว่ามันเหนื่อยมากจนเกินไปเดี๋ยวเราจะมาลงคะแนนเสียงกันว่า เล่นเท่าที่มีก่อนอย่าเพิ่งพัฒนาไป เพื่อรักษาสภาพแก๊งพวกคุณเพราะว่าที่นู่นมีกรณีที่เห็นแล้วคือเราไปกันไกลเกินไปบางแก๊งก็เหนื่อยจนต้องขอพักก็ไม่อยากให้พวกคุณมา เข้าใจว่ามันก็ต้องพัฒนาเนาะแต่ว่าถ้ามันเหนื่อยเกินไปมันก็ไม่สนุกแล้ว โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ถ้ามีใครจะติดต่อเพิ่มเติมก็อยู่ต่อได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ว่าไงครับน้ำลายบูดแล้วแป๊บนึง
กับ ดับเบิลยู เค เขารอคุยด้วยอะค่ะ
W Monkey
เคกับ
เวทคิง รอคุยกับใครครับ
กับกับน้าค่ะเขามีคำถามค่ะ
อ๋อมีสองอ่ะได้ครับได้ให้เขาอยู่ต่อได้เลยครับ
เอ่อ ดับเบิลยู เค เค กับไทม์รบกวนอยู่สักครู่นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ บอกเก้าอี้โคตรอุ่นอะเก้าอี้โคตรอุ่นอะนะ
มาครับมา